ยวเป็นหนึ่งในดวงฤทัย ไม่เคยรักใครรักใครเท่าติม เลย
ติ่มนี่ใครคะ
จะไม่รักใครอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนติ่มติ่มนี่ใครคะ
กีตาร์ตัวเดียวก็เพียงพอนะคะ แต่เกือบวางมวยกันแล้วถามว่าใครนะใครชื่อติ๋มนะคะ เพราะว่าค่ะทั้งคู่นะคะพี่ตูน bodyslam แล้วก็ก้อยรัชวินเนี่ยร้องเพลงติ๋มของ Modern Dog ค่ะ เพื่อเปิดตัวกิจกรรม Cover 19 กติกาก็ง่ายๆนะคะ คือการชวนศิลปิน cover เพลงค่ะ และส่งไม้ต่อกันไปทุกวันนะคะ ในช่วง1ทุ่ม ให้กำลังใจทุกคนที่กำลังต่อสู้กับโควิด -19 โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ ไหนๆแล้วนะคะ ร้องเพลงของพี่ป๊อต Modern Dog คนที่จะรับไม้ต่อก็ต้องเป็นพี่ป๊อตสิคะก็ร่วมกิจกรรมเป็นรายต่อไป ซึ่งพี่ป๊อตนะคะรับคำท้าเลยทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยอยู่ปากช่องเขาใหญ่ ออกตัวก่อนนะคะว่าอุปกรณ์อาจจะไม่พร้อมแต่ใจพร้อมวันนี้มาแน่นอน1ทุ่มรอดูได้เลยค่ะ
จะเป็นการส่งความสุขและรอยยิ้มเล็กๆนะครับให้กับ ทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณหมอคุณพยาบาลที่ทำหน้าที่อย่างหนักเพื่อพวกเราอยู่นะครับแล้วก็ หลายๆคนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ โรคระบาดครั้งนี้นะครับแล้วก็จะ ส่งต่อไปให้กับพี่ๆนักร้อง ศิลปินเรื่อยๆวันละคน
ใช่ค่ะ
ให้ได้ส่งมอบความสุขเป็นตัวแทนส่งมอบความสุขให้กับทุกคนในทุกๆวันครับ
ซึ่งวันนี้เราก็ส่งต่อไปให้พี่ติ๋มเป็นก้อยมันจะเข้าเมโลดี้ไหม
ก็ที่ดัดก้อยก็ก้อย
กำลังใจก็สำคัญนะคะในเวลานี้ค่ะต้องบอกว่าหลังจากงานคอนเสิร์ตแล้วก็สถานบันเทิงเนี่ยปิดชั่วคราวเพื่อบรรเทาการระบาดของโควิด -19 ศิลปินส่วนใหญ่ก็เนี่ยค่ะแฮชแท็กอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ แล้วพี่ตูนกับก้อยทำอะไรบ้างค่ะ ไปดูจาก Instagram ก็เนี่ยค่ะโอ้อินมากดูซีรีส์กันอยู่ แล้วก็เชียร์โตโน่ค่ะ ที่ยังว่ายน้ำข้ามทะเลรณรงค์เพื่อสิ่งแวดล้อม พร้อมๆกับทีมงานที่ส่วนหนึ่งก้อยรู้จักดีเพราะอยู่ในทีม9คนละ9ส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะตูน bodyslam ก็ใช้ช่วงเวลาว่างทำเพลงพร้อมๆกับ Off Big Ass ที่อยู่เบื้องหลังวง Body Slam ค่ะ
ลองเปลี่ยนจากติ๋มเป็นก้อยมันจะเข้าเมโลดี้ไหม